เอาละโอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม จี ที เอ ไอ วี นะ วันนี้มาเกียน ดูว่าไม่มีเล่นเลย หาเล่นด้วยนะประมาณนี้ อืม อะไรของมึงวะ กูให้ ตู้ กดระเบิด ซี โฟ ดีกว่า เก็บปืนเก็บปืนความเนียน อ่า เล่นเกียนก่อน ไม่มีอะไรเล่น เอ้ย อ้าว ตำรวจ ไอ้บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ลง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  ลงลงรีบไปรีบ รีบรีบรีบ รีบ โอ้ถอยไป การขับรถที่ดีต้องขับทางนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงปิดแป๊บ ติดลิขสิทธิ์ ว่า กลัวติดลิขสิทธิ์ โทษ เอาเฮ้ยมึงชนทำไมเนี่ย โอ้ยนิสัยไม่ดี นะ กูให้ ไม่มีอะไรมาก แกบอกว่า ตายแน่ไอ้ควาย ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่บูม ตาลิบัน ไม่เหมือนนะไม่เหมือน โอเคนี่จะไปรับ ตอนกลางคืนหากะหรี่ดีไหมเนี่ย ดีวะ แหมอันนี้มามั่วฮะ อืม อืมมามา มาหาเรื่อง เอาเฮ้ย อ้าวตายเลย แม่ อะไรของลุงไงยังไม่ทันตีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มามาอ้าวอ้าว อ้าว ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก มามาอุ๊บนี่อุ๊ยอ้าวอ้าวโดนตุยจะหลบ อืมมามา โอ้โอ้โอ้ ไอสัตว์กูเริ่มไม่ไหวมึงละ เดี๋ยวกูตายโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ต้องเล่นอาวุธกับมึงละ ตายแน่ตายแน่กูคืนทั้งนี้ เดี๋ยวแป๊บ แม่ เดี๋ยวนะ หาเรื่องหาเรื่อง อืมอะไรอะไร อะไรวะ จะไฟจะไฟจะอืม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  มอน เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา เฮ้ยเอาสัตว์ไม่ไหวละ ไม่ไหวละไม่ไหวละ โอ้ ตำรวจ เดี๋ยว อือหือสอยคางไปดีกว่า กูลงนี่กูตายวะกูลงนี่กูตายไหมวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหมันรอมาละ โอเคมากูสู้เว้ย วิ่งติดหลังมันนะ เอาเฮ้ยบังกระสุนโอ้ยิงผิด มาละ หอมาละหอมาละ เปลี่ยน มาละค่ะ แหม จะมาเต็มยศขนาดนี้ กูไม่หวั่นนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน บอกกูมาได้ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อันแน่ไอ้สัตว์ อันแน่อันแน่อืมระเบิดระเบิด นี่ นี่อะไร ลูกซองโคตรโหด ลูกซองพ่อ กระสุนแป๊บ อะไรแล้ววะ เออ เออ เออเออ โอ้ อะไรของลุงวะ อ้าว ไม่ไหวละ เดี๋ยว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  กูเริ่มจะไม่ไหวละ มา ลุงแกโหด ลุงแกโหด ต้องเจอแลมโบ้น้องดำ ย่อ โอ้โหแลมโบ้น้องดำมาละ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวน้องดำไม่ไหวเฮ้ย เฮียเฮีย ไป เยอะเกิน วายวายวายวิ่ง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 สัตว์วิ่งกล้วยกล้วยไอ้เฮียเฮียเดี๋ยวผิดเป็นยังไงนี่ไง ไอ้เฮียผิดทางอ๋อ อาเหืออาเหือ ตึงตึงตึง ไอสัตว์เออตายเลยตายเลย ไม่ว่าคุณจะตายที่ไหนคุณก็เกิดที่หน้าโรงพยาบาลอยู่เสมอ นั่นไงว่าละ ดูดิตังกูหายไปกี่บาทเพิ่งเล่นนั่นแหละ ชีวิตนี้เกรียนครับผม ตำรวจควย พ่อ เย็ดแม่เย็ดแม่ แม่เฮ้ยไปไหน ขอยืมหน่อย ปืนนี่มันโคตรแรงบอกเลย เดี๋ยวนะ ขอยืมรถมึงหน่อย เอามึงตายยังไง กูเหยียบซ้ำ ปิด โอ้ยโทษ แม่ การขับรถที่ดี อืม อืมท้าทายท้าทาย เร็ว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  หาจุดแคมป์ก่อน โอเคมา นี่แหละจุดแคมป์กู ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็หนีได้หมด เตรียม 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 เดี๋ยวของมึง มันส่งอะไรกันวะ โอ้โทษ โอ้คืออะไรกัน สวัสดีพี่ หัว ฝัดรถด่า กลับมาที่เดิม เดี๋ยว ผม ตำรวจไปอยู่ไหนของมันวะ อืม โอเคไม่มากูไปละ เดี๋ยววะ โอ้ ขับคอปเตอร์ไปเป็นไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าบอกกูเดี๋ยวตรงนี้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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอสัตว์เอ้ยไอเหี้ย โอ้โหคอปเตอร์กูโหดไหม ไอห่าเอ้ย อือหือ อือหือต้องลงไปปลอดภัยให้ได้ ลงก่อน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  อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบินขอบิน ขอไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อ ไอสัตว์ หาที่ปลอดภัยที่สุดลงให้ได้ ถึงไม่นาน โอเคลงเลยสัตว์ อ๋ออ๋อ โอ้โหห้องจะเกรียนเลยเนี่ย นี่ขับได้ปะ อย่างนี้ขับได้ไหม ขับได้ไหม ขับไม่ได้วะอะไรวะ ไอ้เฮียนั่งมาเลยลุ้นลุ้นเอาไง อืมมา มา เอออะอะ มาผมมาผม แม่เอาเลยเตรียม เอาที่มึงสบายใจ โอเคไป้า ว้าว ยูฮู เดี๋ยวไปตรงนั้นด้วย แล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ลงมาเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยขับยากไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยไถละไถละ เฮ้ย โอ้โหเกือบอื้อหือ ไอ้ฟลัด แม่อีกแล้ว โอ้เป็นที่ที่กูต้องการพอดี มา ฮึบ ฮึบอ่ะ วอร์มยกล้อโชว์ครับจังหวะนี้ อือหือ โหดจัด โหดจัดโหดจัด ยกล้อยกล้อโอ้โอ้ยไอ้เหี้ยยกล้อ ยกล้อ ยกล้อกูเจ็บ ยกล้อกูเจ็บ อ่ะ แม่ โอ้ชิต what the fuck ใครทำวะเนี่ย อะไรอะไร อ๋อปิวไอ้เหี้ยปิวเอามึงเอาปิว ปิว เอาเอาเอา ตาคนนี้ละตาคนนี้ละ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยปิวอ๋อ เอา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  โอ้โหอะไรของมึง เกือบตายเหี้ย โอ้ย เครื่องบินอยู่ไหนเครื่องบินอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระตุกเลยไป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  รีบออกจากที่นี่ด้วย แล้วใครใครตามกูมาโอ้โห ด่วนด่วน อ่าอยากจาม ไป โอเคเตรียมหนีเลยค่ะ หนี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  ดูการยืนคอผม อือ เดี๋ยวไม่หักคนนั้นอีก โอ้ดูเมืองดูเมือง เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูขับลงกูเนี่ย โอ้ เดี๋ยวทำลายหลักฐานแป๊บ ทำลายหลักฐานแป๊บ อืมกูให้ สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เตรียมออกเลย ไป ออก ไปอยู่ไหนอยู่ไหน แม่น แม่น ไอสัตว์ไม่แม่นละ กูไม่แม่นกับมึงแล้ว มาลงมาลงมาลงมา มาไอสัตว์ลงมา เดี๋ยวนะ กูลืมแป๊บ กูรีบไปเลยค่ะ รีบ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  อือหืออือหือ รถรถ เอาเอาเอา เพ่นสิครับรออะไร ตายอีกรอบ อุ๊ย โอ๊ย ไอ้เหี้ย แม่ น่าเสียใจ โอ๊ย โอ้โห โอ้โห อือหือ กวนตีน อือหือ มาชนกู มาชนกู อ้าว โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรเล่น เฉยๆ ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์นะครับผม อย่าลืมกด Sub ด้วยล่ะ ครับ แล้ว อ้าว แล้วรถนี้ไปโดนอะไรมาเนี่ย อะไรวะ อุ๊ย อ้าว ครับ ขอบคุณครับ โอเค อย่าลืมว่า อย่าลืมกด Sub ด้วย บายครับผม